ครับ วันนี้มาที่พิพิธภัณฑ์พิมายนะครับ อันนี้อยู่ที่ ภายนอกนะครับ ไม่รู้ของปราสาทองค์ไหนครับเนี่ย สวยงามมากครับ ปราสาทเมืองต่ำนะครับโอ้ยังมีปราสาทเมืองต่ำมาหลงเหลือไว้นี่อีกครับ เนี่ยสวยงามนะครับเนี่ย พระอินทร์ทรงช้างนะครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับปราสาทเมืองต่ำนะครับ เนี่ย ของแท้มาเก็บไว้นี่นะครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ นะครับอันนี้ของปราสาทเมืองต่ำ ดูเอานะครับอันนี้ พระอิศวรนะครับ อันนี้พระอิศวร ด้านล่างนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมพอถับขึ้นมาก็จะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับข้างบนก็จะเป็นวงกลมอันนี้เป็นพระอิศวรแบบ สนับสนุน พุทธศาสนานะครับเป็นเทพเจ้าที่ ช่วยดูแลศาสนานะครับทางฝ่ายสยามเขาจะ สร้างพระอิศวร ก็จะเป็นมีลักษณะนี้ก็จะใส่ความหมายเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมประดับไว้ในเสาด้วยนะครับซึ่งทางอินเดียเขาก็ไม่มีนะครับ เขาไม่สร้างเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เถรวาทสยามเทพนะครับเขาเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าของพราหมณ์โดยตรง ก็จะต้องสร้างแบบเป็นวงกลมจะไม่มี สี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมประดับไว้ในเสานะครับอันนี้ บัวบานบนยอดปราสาทนะครับอันนี้ฐานบัวบาน หลักฐานเนี่ยแหละครับ นั่นน่ะ ยอดปราสาทสุดนะครับตรงสุดก็จะเป็นสโลปกลมๆเห็นไหมครับ ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ยอดบัวบานของปราสาทองค์ไหนเอ่ย ยอดบัวบานพุทธศตวรรษที่16หรือประมาณ1,000 ปีมาแล้วนะครับ พบที่ปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปราสาทเมืองต่ำที่ผมไปดูมานั่นเลยครับ ก็เนี่ยมาดูของจริงนะครับมันจะเป็น บัวบานสี่ชั้นนะครับแต่ว่าอันนี้มันเขาถอดลงมาแต่ว่าไอ้บนสุดก็จะเป็น slope กลมๆนั่นแหละครับนั่นๆๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ slope กลมๆนั่นนะครับก็คือพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ส่วน ปราสาท5องค์ของปราสาทเมืองต่ำนั้นนะก็หมายถึงเป็นปราสาทแบบภัทรกัปนะครับแบบพระเจ้า5องค์หรือพุทธเจ้า5องค์นะครับ นั่นแหละครับเขาถึงเรียก กลุ่มปราสาทนั่นว่าเป็นปราสาท ภัทรกัปนะครับ มีในจารึกนะครับความหมายเป็น ภัทรกัปที่ยกลงมาจากพื้นโลกเอามาไว้ เอายกมาจากสวรรค์เอามาไว้บนพื้นโลกนะครับ เนี่ยแม่สวยมากเลยครับเนี่ย สวยมากลวดลาย พระอินทร์ทรงช้าง ลวดลาย ประดับสวยงามมากนะครับ อาจารย์ครับนั่นน่ะ ยอดสุด
เนาะ
นั่นน่ะยอดสุดบัวยอดสุดของปราสาทเมืองต่ำมาดูของจริงใกล้ๆเลย
สวยนะ
แล้วเขาเอาไปตั้งขึ้นไม่ได้มันจะเป็นบัวชั้นซ้อนนะครับผมไปดูของจริงมาแล้วที่เหลืออยู่ที่นู่นน่ะแต่อันนี้เหลืออยู่ดอกหนึ่งเขาเอามาเนี่ย
เป็นบัวชัดนะ
มันจะ
กลีบบัวใช่ไหมนั่นนะ
มันกีบบัวแต่ว่ามันจะเป็นสี่ชั้นนะครับมันอาจจะหมายถึงอริยสัจสี่ก็ได้นะครับเขา
อันนี้ก็ ใช่ไหม
ใช่แต่มันจะเป็นสี่ชั้นอันนี้ชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นหนึ่งและตรงนั้นอีกชั้นหนึ่งเป็นสามตามจริงมันมีสี่ชั้นมีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้
อ๋อครับครับ
ขององค์ปราสาทนะครับแล้วไอ้บนสุดยอดปราสาทเลย slope กลมๆนั่นน่ะคือพระจันทร์เต็มดวง
อ๋อ
เนี่ยผมโชคดีนะนี่ผมมาตามมาดูอีกผมไม่ต้องไปที่ <laughs> ไม่ต้องไปอ้างอิงถึงปราสาทเมืองต่ำอีกรอบนะครับอันนี้ เนี่ยมาดูของจริงด้วยใกล้ๆเลย นั่นแหละ แม่ ชอบใจ โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย ดูเอานะครับ วันนี้มา พิพิธภัณฑ์พิมายนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ แห่พระรามอีกเนี่ย เห็นไหมมีสองแบบอีกแบบหนึ่งก็อยู่ในนั้นนะ ก็ บัวบานบัวยอดปราสาทนี่ก็จะเหมือนกับบัวบาน บนยอดปราสาท บ้านบุเหมือนกันนะครับบ้านบุใหญ่บนยอดปราสาทพิมายก็จะมีบัวบานนะครับ อันนี้ก็ใช่เลยเนี่ยแต่อันนี้อาจจะเป็นองค์เล็กนะครับบัวบานยอดปราสาทองค์เล็ก มักจะใส่บัวชั้นซ้อนไว้4ชั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น4ชั้นนะครับ3ชั้นก็อาจจะมีนะครับ อันนี้นะครับ ที่ปราสาทหนองหงส์นะครับ อันนี้หลักฐานนี้ ได้มาจากปราสาทหนองหงส์นะครับ ก็คือ ทับหลังที่เกี่ยวกับ พระวิษณุย่าง39นะครับเนี่ยมาดูของจริงที่ปราสาทพิมายนะครับ พระวิษณุแปลงเป็นพราหมณ์เตี้ยนะครับมาขอแผ่นดิน ย่าง39นะครับอันนี้ผมจะให้ดู อันนี้ ที่อยุธยานำไปใช้นะครับเนี่ย ก็คือ พญาโกษาปานนะครับที่เป็นทูตไปฝรั่งเศสก็จะต้องแต่งหัวแหลมแบบนี้นะครับอันนี้ในพุทธศตวรรษที่16นะครับ15 16เราก็เวลาเราลงไปกรุงศรีอยุธยานี่เราก็เอาแบบนี้ไปด้วยเอาแบบของพราหมณ์ผู้รับใช้นะครับ เป็นยศต่ำกว่าพระราชาพระราชาจะไม่ใส่แล้วก็สืบทอด ลมพอกมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับเวลาแต่งพราหมณ์ในพระราชพิธีต่างๆเราก็สืบมาจากกรุงศรีอยุธยาพอมาถึง ยุค รัตนโกสินทร์เราก็สืบมาถึงปัจจุบันแล้วสืบย้อนหลังมาก็มาเจอนี่แหละครับเนี่ยไปดูไอ้ลายประดับแบบนี้ลมพอกแบบนี้ของพญาโกษาปานที่ฝรั่งเศสไปดูสิครับ เขาก็เอานี่แหละเอาผู้รับใช้พระราชา พระราชาก็เหมือนพระนารายณ์หรือพระวิษณุ อันนี้พระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับได้นะครับเพราะว่า เป็นอีกปางหนึ่งนะครับเป็นบุคคลเดียวกันแต่ว่า มีหลายปางนั่นแหละครับพระนารายณ์10 ปางอะไรก็ว่าไปนั่นแหละครับ อันนี้มาดูของจริงนะครับวันนี้อาจารย์ท่านพามาเที่ยว ก็ประมาณนี้นะครับนี่ปราสาทหนองหงส์ของแท้นะครับเนี่ยที่โดน ฉกเอาไปหมดเลยเนี่ย เลยเหลืออยู่แค่นี้นะครับอันนี้ กวนเสียนสมุทรนะครับ กวนน้ำอมฤตนะครับเนี่ย อันนี้ก็ทับหลัง เกษียณสมุทรนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ก็คงจะเป็นพระพรหมนะครับนั่งอยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คงจะเป็นพระวิษณุ <laughs> หรือพระนารายณ์หรือว่า ไอ้เต่าอาจจะเป็น พระอินทร์หรือยังไงนะครับยังไม่ทราบนะครับแต่ว่า ยังไม่ตรวจละเอียดนะครับ <laughs> แค่ว่า ผ่านมาดูตรงนี้พอดีนะครับมันได้เวลาปิดโอ้โหงดงามมากเลยสุดยอดสุดยอด เนี่ย อันนี้ก็ โอ้ทับหลัง อันนี้ก็ใช่นี่แหละครับปราสาทองค์ประธานนะครับ อันนี้บัวชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นล่างนะครับนี่ชั้นที่หนึ่ง นี่บัวชั้นที่สองนะครับนี่บัวชั้นที่สองแล้วก็นี่บัวชั้นที่สามเนี่ย แล้วก็ อีกชั้นหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้จะเป็น slope กลมๆสุดเลยครับนี่อยู่บนยอดปราสาทนะครับ อยู่บนยอดปราสาท ปราสาทที่ไหนเอ่ยองค์นี้ ปราสาทอะไรเนาะก็นี่แหละครับเนี่ย เขาไม่ได้เขียนว่าปราสาทที่ไหนในภาคอีสานนี่แหละครับ นี่แหละครับคือพระจันทร์เต็มดวงนะครับเนี่ยเขาใส่ไปอย่างนี้เขาต้องทำสโลปอย่างนี้เพื่อว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเพื่อให้รู้ว่า พระญาณพระโพธิญาณ ที่ทำให้เกิดการรู้อริยสัจสี่นั้นน่ะก็เกิดมาจาก พระกุศลอันหมายถึงบัวบานแทนใช้บัวบานใช้บัวใหญ่แทนพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ ใช้ สัญลักษณ์พระจันทร์เต็มดวงแทนพระญาณของพระพุทธเจ้าที่ใช้ตรัสรู้อริยสัจสี่หรือพระโพธิญาณนั่นแหละครับ วันนี้ มาเจอของจริงนะครับ <laughs> ต้องมาดูให้เห็นของจริงนะครับ เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองนะครับ อันนี้เป็นองค์ปราสาทแบบจำลองนะครับปราสาทองค์เล็กจำลอง ไม่ใหญ่เหมือนนี้อันนี้ของแท้แต่อันนี้เป็นของจำลองนะครับจำลองเขาอาจจะ จำลองเป็นองค์ปราสาทเล็กๆเป็นอาจจะจำลองเป็นบูชาเป็น นั่นแหละครับ หรือเขาอาจจะจำลองก่อนจะสร้างก็ได้อีกนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าองค์ปราสาทแกะสลัก จำลองไว้จำลองแล้วก็พอองค์จริงขึ้นมาเขาถึงนี่ ปราสาทองค์ใหญ่องค์จริงก็คือนี่ครับเนี่ย ของจริง นะครับเนี่ยอารยธรรมภาคอีสาน ก่อนที่จะลงไปสร้างนครวัดนครธมนะครับ ก่อนที่จะเอาอารยธรรมจากที่นี่ ทั้งด้านอักษรทั้งด้านศิลปะการแกะสลักผู้เชี่ยวชาญการด้านแกะสลัก ศิลาก็จะต้อง ได้ไปจากภาคอีสานนะครับจากเถรวาทสยามเทศนะครับต่อมาเราใช้ชื่อว่าเป็น สยามเทศแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยในปัจจุบันแต่เราจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้อดีตว่า ก่อนจะมาเป็นไทยในปัจจุบันน่ะ ผ่านมาน่ะ1,000-2,000 ปีน่ะเราคือใครนั่นแหละครับ <laughs> อันนี้คงจะเคลื่อนย้ายมาใหม่ๆครับยังไม่ได้ออกมาวางนะครับยังไม่ได้ออกมาวางคาตู้อยู่นะครับ ของแท้ครับท่าน